เมื่อกี้เราพูดถึงไหนกันแล้วนะ อ๋อใช่ Alhaitham เรียกตัวเองว่านักวิชาการที่อ่อนแอ <laughs> ข้าว่าเขาหลอกเจ้าซะมากกว่า
เห็นไหมล่ะ
อืม ถ้างั้นที่ทำตัวเป็นถ่อมตนก็เพื่อปิดบังความสามารถที่แท้จริงงั้นเหรอ
ข้าว่าต้องใช่แน่ๆ ผมไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาน่ะแข็งแกร่งมาก
ที่ว่าแข็งแกร่งมาก มากกว่าเจ้าหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีทางหรอก
จะว่าไปเมื่อสัปดาห์ก่อนข้าบังเอิญเจอเขาด้วย ตอนที่ไปทะเลทราย ถ้าเขาจะไปที่นั่นเพื่อตรวจสอบรูนโบราณ ทำไมเขาไม่ไปพร้อมข้าเนี่ย ประหยัดค่าเดินทางได้ตั้งครึ่งนึงแน่
เฮ้ยเชอะ เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย เชอะ ชั่วพริบตา เฮ้ยเชื่อเฮ้ยฮึบ เชื่อ เฮ้ย เฮ้ย
พูดตามตรง ไม่ว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน เจ้าหมอนั่นก็ไม่ใช่คนที่เข้าไปเหยียบด้วย
ฉันนึกว่านายจะหัดคิดก่อนพูดได้แล้วซะอีก
ข้าก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย ทั้งหมดนี้คือชมเจ้าอยู่นะ
ที่ชวนออกมาเนี่ยไม่ได้ว่าจะหาคนเล่นการ์ดด้วยหรอกเหรอ
<laughs> ตอนนี้พวกเรากำลังคุยถึงเรื่องที่ว่าเจ้ามีฝีมือด้านต่อยตีบ้างหรือเปล่าน่ะ
นายซ่อนไพ่ตายไว้ตั้งเยอะ
มันใช่ซะที่ไหน
ไม่มีทาง คนเจ้าอารมณ์อย่างหมอนี่เนี่ยนะ
ฉันไม่จำเป็นต้องลงมือ ฉันแค่ใช้สมองคิด สรรพสิ่งนะเชื่อมโยงถึงกันเสมอ แค่หาจุดที่อ่อนแอที่สุดให้เจอ ปัญหาที่เป็นกุญแจสำคัญก็จะคลายไปได้อย่างง่ายดาย ทฤษฎีการอนุมาน เฮ้ย เหือ สิ่งสำคัญก็คือการใช้เวลาคิดให้มาก ใช้เวลาปฏิบัติให้น้อย เข้าใจเลยใช่ไหม
ฮ่า ไม่เลย
ไม่สักนิด
เฮ้ยกะแล้วว่าไม่ควรถามเรื่องนี้
ฉันว่าคำตอบของฉันมันก็ดีนะ เจ้าของร้านวายอีกสักที่หนึ่งก็ไม่เลวนะ